ที่ดิฉันน่ะรู้สึกว่าถ้าฟังแบบผิวเผินเลยนะฟังแบบผิวเผินไม่คิดอะไรมากและไม่คิดต่อคือฟังแล้วก็แบบหลับตาฟังเคิมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นด้วยกับที่อาจารย์เอแกพูดและทิ้งท้ายในรายการซึ่งดิฉันก็มั่นใจว่าคนระดับอาจารย์เอก็คงเป็นคนที่มีวาทศิลป์และจิตวิทยาดีในระดับหนึ่งในการที่จะพูดนะคะไม่งั้นเขาคงไม่มีคนนับถือและศรัทธาเขาก็จำนวนไม่น้อยนะดิฉันบอกก่อนก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาที่ ที่นับถือเขาศรัทธาเขาอ่ะส่วนใครจะนับถือใครจะศรัทธาถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปดิฉันคงไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรด้วยนะคะถ้าไม่เห็นด้วยหรือถ้ามีคนมาถามดิฉันดิฉันก็อาจจะแค่ตอบในฐานะของดิฉันนะแต่ถ้าเป็นอาจารย์เอดิฉันอาจจะพูดถึงแกเยอะหน่อยเพราะดิฉันรู้สึกว่าแกอยู่ในฐานะที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์ของผู้คนแล้วก็ เป็นตัวแทนในการทำพิธีกรรมซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ อะไรอ่ะมันไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่ <laughs> ทำให้เปล่าทำให้ฟรีเนาะเป็นพิธีกรรมที่มันเป็นที่มาของผลประโยชน์อันมหาศาลดิฉันขอขอใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะและผลประโยชน์ของมหาศาลอันมหาศาลเนี่ยก็ไม่ได้ไปที่ไหนเข้าตัวอาจารย์เอเองนะคะจากการ ปล่อยให้เช่าวัตถุมงคลก็ดีหรือการทำพิธีกรรมใดๆต่างๆก็ดีไม่ว่าเรื่องการปรับฐานดวงฝากดวงล้างดวงเอออะไรกัน เปลี่ยนเบอร์มือถือเยอะแยะมากมายซึ่งแต่ละแพ็กเกจเรียกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันแต่ละแพ็กเกจราคาก็สูงลิบลิ่วดิฉันบอกเลยถ้าคุณเพิ่งมารู้จักอาจารย์เอช่วงหลังเรื่องที่เขาฝากดวงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยถือว่าถูกมากนะคะแต่ถ้าคุณรู้จักเขาใน เวอร์ชั่นเมื่อประมาณสัก กี่ปีมาแล้วอะ สามสี่ ปีมาแล้วมั้ง ถ้าคุณเห็นแพ็กเกจต่างๆก่อนหน้านี้นะคะคุณจะร้องว้าวเลยเพราะว่าราคามันสูงกว่านี้มากนะคะเอออย่างกับปรับฐานดวงอย่างเงี้ยปรับฐานดวงใหญ่เออ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเปลี่ยนเบอร์มือถือบางทีมีราคาหลักหมื่นนะคะแล้วหลายหมื่นด้วยเพราะว่าวันนี้ดิฉันเห็นคนคอมเมนต์ในรายการโหนกระแสเลยนะคะเท็จจริงอย่างไรไม่ทราบนะ